一。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน HSK สอง บทที่ สี่ กันนะคะ บทที่ สี่ ชื่อเรื่องว่า这个工作是他帮我介绍的。这个工作是他帮我介绍的นะคะ介绍แปลว่าแนะนำนะคะ帮แปลว่าช่วยนะคะ他帮我介绍นะคะเขาช่วยแนะนำให้ฉันนะคะให้我อ่ารูปประโยคชื่อแล้วก็เตอะตรงท้ายนะคะเป็นนะคะเป็นการเน้นย้ำว่าระหว่างชื่อกับเตอะสิ่งนั้นเกิดจากเขาเป็นผู้แนะนำให้ฉันนะคะประธานข้างหน้าคือตรงนี้ค่ะ这个工作工作แปลว่างานนะคะ这个แปลว่านี้ เพราะฉะนั้นงานนี้นะคะคือเขาช่วยแนะนำให้ฉันนะคะงานงานนี้เขาเป็นคนแนะนำให้กับฉันหรือให้กับผมนะคะก่อนอื่นเรามาดูเย่อเชิญก่อนค่ะอุ่นเครื่องแมทช์รูปภาพกับคำข้างล่างนะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าเชิงยื่อเชิงยื่อเชิงแปลว่าเกิดยื่อก็คือวันเชิงยื่อแปลว่าวันเกิดนะคะอันนี้ตรงกับข้อ C ค่ะต่อไป晚上晚上หมายถึงตอนกลางคืนนะคะ晚上กลางคืนตรงกับข้อ F 两个แปลว่าสองคน两个儿子ลูกชายนะคะลูกชายสองคนตรงกับข้อ E ค่ะต่อไปเตียนขว้าเตียนขว้าคือโทรศัพท์ตรงกับข้อ D นะคะ看书อ่านหนังสือ工作工作ทำงานนะคะอันนี้แปลว่างานก็ได้ทำงานก็ได้นะคะตรงกับข้อ B ต่อไปข้อสองเขาให้ขั้นเสียเมียน的图片ดูภาพข้างล่างนี้给这些名词搭配合适的动词หาคำกริยาที่มาประกอบคำนามต่อไปนี้ที่เหมาะสมนะคะเช่นมาหมะนะทำอะไรให้มาหมะอีเชิงคุณหมอ朋友เพื่อนเตี้ยน话โทรศัพท์ให้หา verb ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขากำลังช่วยคุณแม่ใช่ไหมคะ กริยาที่เหมาะสมน่าจะเป็นคำว่า ปังนะคะ ปังมามา ช่วยคุณแม่ อีเชิงนะคะ หาหมอ เพราะนั้น กริยาหาหมอเราพูดว่า ภาพต่อไปคือ อีเชิงนะคะ verb ที่เหมาะกับ อีเชิงคือ ขั้นใช่ไหมคะ ขั้น อีเชิง ที่แปลว่ามาหาหมอนะคะ ภาพต่อไปก็คือการพบกับเพื่อนใช่ไหมคะ เจอเพื่อนเรียกว่าอะไรคะ เจียน朋友ใช่ไหมคะเจียน朋友นะคะเจียน朋友หรือไปเยี่ยมเพื่อนก็ขั้น朋友เหมือนกันนะคะได้นะ โทรศัพท์นะคะกริยาโทรศัพท์คือตา ตาเตี้ยน话ค่ะตาเตี้ยน话มาถึง课文一 text ที่หนึ่ง在教室นะคะ教室แปลว่าห้องเรียนอยู่ที่ห้องเรียน คำศัพท์คำที่หนึ่ง生日生日 birthday นะคะ快乐快乐ก็คือ happy 给给ให้นะคะให้ ทีนี้มาดูนะคะถ้าปกติเวลาเราอวยพรวันเกิดเราจะพูดว่า happy birthday ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่า happy birthday คือคำว่า生日快乐นะคะ生日快乐这是送给你的这是送给你的是什么是一本书吗对这本书是我写的太谢谢你了มาดูคำแปลนะคะ生日快乐ก็คือ Happy Birthday ค่ะ这是นี่คือ送给你的อ่าอันนี้คือมอบให้เธอนะคะ是什么เป็นอะไรหรอ是一本书吗เป็นหนังสือเล่มหนึ่งใช่ไหม对ถูกต้องค่ะ这本书是我写的นะคะ是的อีกแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ฉันเขียนนะคะฉันเขียนเอง โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ太谢谢你了课文二 text ที่สอง在家里อยู่ที่บ้านนะคะคำศัพท์คำที่สี่อ่านว่าเจียเจียแปลว่ารับนะคะรับโทรศัพท์นะคะเจียเตียน话ใช่ไหมคะ晚上晚上ตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะคะ问问หมายถึงถามนะคะมาดูบทสนทนา A บอก早上有你一个电话电话是谁打的？不知道，是儿子接的。好，晚上我问一下儿子。มาดูคำแปลค่ะ A บอกว่า早上ตอนเช้า有你一个电话มีโทรศัพท์ของคุณมาคอหนึ่งนะคะมา一个电话ก็คือมาหนึ่งคอ电话是谁打的อ่ารูปประโยคชื่อ的นะคะตรงนี้คือย้ำว่าเป็น谁打นะคะโทรศัพท์เนี่ยคือใครเป็นคนโทร A บอก不知道ไม่รู้ใครโทรมา是儿子接的นะลูกชายเป็นคนรับ好好ก็คือโอเคนะคะ晚上我问一下儿子เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะถามลูกชายสักหน่อยนะคะ一下แปลว่าสักหน่อยเพราะนั้น问一下ก็คือถามสักหน่อยนะคะถามใคร儿子问一下ใครเอาไว้ข้างหลังนะคะ课文三在运动场运动运动แปลว่ากีฬานะคะ场ก็คือสนาม运动场ที่สนามกีฬาคำศัพท์คำที่เจ็ดนะคะเป็น adverb มาอ่านว่า非常非常แปลว่ามากๆนะคะ extremely เลย very นะคะ开始开始ก็คือเริ่มต้นนะคะ start 已经แล้วนะคะแล้ว已经มักจะตามท้ายด้วยจุดๆๆแล้วก็了นะคะมาดูบทสนทนาค่ะ A บอก你喜欢踢足球吗？非常喜欢。你是什么时候开始踢足球的？我十一岁的时候开始踢足球，已经踢了十年了。มาดูคำแปลค่ะ你喜欢踢足球吗？คุณชอบเตะฟุตบอลไหมชอบเตะบอลไหมครับ非常喜欢ชอบมากๆเลยถามต่อว่า你是什么时候แปลว่าเมื่อไหร่คุณเนี่ยเมื่อไหร่开始เริ่มที่足球的คุณเริ่มเตะฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเขาบอก我十一岁的时候ก็คือตอนอายุสิบเอ็ด开始ก็คือเริ่มที่足球เริ่มเตะฟุตบอล已经กับ了มีความหมายว่าแล้วทั้งคู่นะคะในนี้จะมีบทบาทเหมือนวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดแล้วสิ่งที่อยู่ข้างในวงเล็บก็คือคำนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว已经踢了เตะแล้ว十年นะคะก็คือเตะมาแหละสิบปีแล้วนะคะเตะมาสิบปีแล้ว课文四ค่ะ在公司公司ก็คือที่บริษัทนะคะที่บริษัทคำศัพท์คำที่สิบอ่านว่าช้างนะคะเป็นคำคุณศัพท์หมายถึงยาวหรือนานค่ะยาวนานเหลียงสองนะคะเป็นการบอกจำนวนปังแปลว่าช่วยนะคะช่วยเหลือนะคะเจียเชาเจียเชาก็คือแนะนำนะตามชื่อเรื่องใช่ไหมคะ这个工作是他帮我介绍的นะเรามาดูบทสนทนาค่ะ A บอกว่า你在这儿工作多长时间了？已经两年多了，我是二零一一年来的。你认识谢先生吗？认识，我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍的。ทีนี้เรามาดูคำแปลกันนะคะ เขาถามว่า A ถามว่า你在这儿工作คือคุณทำงานที่นี่ตัวฉางแปลว่านานแค่ไหนนะคะ时间ก็คือเวลานะตัวฉาง时间ก็คือเป็นเวลานานแค่ไหนแล้วนะคุณทำงานที่นี่นานแค่ไหนแล้วเขาบอกว่า已经两年多了นะคะสองปีกว่า我是ฉันเนี่ยคือเห็นไหมคะ是的นะ我是二零一一年来的ฉันมาตอนปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ你认识谢先生吗先生ก็คือมิสเตอร์คุณใช่ไหมคะเธอรู้จักคุณเซี่ยไหม认识รู้จัก我们是大学同学เราเป็นเพื่อนนักเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน这个工作งานงานนี้是他ก็คือเขานี่แหละ帮我介绍的ช่วยแนะนำให้กับฉันนะคะ